ช็อก อดีตผู้จัดการแฉนักร้องดังทำเด็ก สิบห้า ท้องติดสินบนเจ้าหน้าที่ หลักฐานมัดตัวจนแทบจะดิ้นไม่หลุดแล้วสำหรับนักร้องสุดฉาว อาร์ เคลลี่ เจ้าของเพลงฮิต I Believe I Can Fly ที่โดนข้อหาค้ากาม คุกคามทางเพศ และติดสินบนเจ้าหน้าที่ ล่าสุด อดีตผู้จัดการทัวร์คอนเสิร์ต ดิมิเทรีย สมิธ ให้การต่อศาลว่า เขาถูกอาร์ เคลลี่ใช้ให้ไปติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อโกงอายุสาวน้อย อารยา ที่ตั้งท้องกับนักร้องผิวหมึกว่าเธออายุ สิบแปด ปีแล้ว เพื่อยื่นเรื่องขอเอกสารแต่งงาน ทั้งที่จริงๆแล้วเธออายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น สมิธให้การว่าเหตุเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เขาติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วยเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้ทำบัตรประชาชนปลอมให้แก่อารยา ให้อายุถึงเกณฑ์ที่จะสามารถแต่งงานได้ แต่เมื่ออารยาเสียชีวิตจากเหตุเครื่องเครื่องบินตกเมื่อปี สองพันหนึ่ง เรื่องจึงแดงว่าเธอเสียชีวิตขณะอายุเพียง ยี่สิบสอง ปี ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอเข้าพิธีแต่งงานกับอาร์เคลลี่อายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น งานนี้นักร้องสาวจึงหนีไม่พ้นโดนคดีย้อนหลังทั้งพรากผู้เยาว์และติดสินบนเจ้าหน้าที่ ขณะเดียวกัน แอนโทนี นาวาโล อดีตผู้ช่วยส่วนตัวของอาร์เคลลี่ที่ถูกเบิกตัวมาให้การต่อศาลด้วย ก็แฉว่าการทำงานกับนักร้องเพลง Believe I Can Fly พิลึกพิลั่นยิ่งกว่าการทำงานให้กับนักร้องคนอื่นๆ อย่างเคนเยเวส เจซี หรือเทเลอร์สวิฟต์ซะอีก แอนโทนีถึงกับออกปากว่าแมนชั่นของอาร์เคลลี่คือแดนสนธยาที่ลึกลับซับซ้อน มีเด็กสาวและผู้หญิงมากหน้าหลายตามาอยู่ที่นี่ แต่คนรับใช้หรือผู้ช่วยทุกคนจะไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกับสาวๆเหล่านี้ และหากอาร์เคลลี่ไม่อยากให้ใครกลับออกไปบอกพวกเธอก็จะไม่มีวันได้เล็ดลอดออกไปอย่างเด็ดขาด